รักในหลวงต้องตระหนักรักหน้าที่ รักในหลวงต้องทำดีอย่าฉ้อฉล รักในหลวงต้องรักประชาชน รักในหลวงต้องประพฤติตนเป็นคนดี กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายพี่ป้าน้าอาแม่ห้างนางไม้ผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวผู้แพรว ลูกหลานเลนหลอดเยาวชนคนสหกรณ์นักสหกรณ์ชาวสหกรณ์ และผู้นำระดับท้องถิ่นทั้งหลาย ก็นับตั้งแต่ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านสธท่านพ่อกำนันสารวัตรกำนันพ่อผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านท่านอปต ที่เคารพรักทุกทุกท่าน ขอนำท่านผู้ชมผู้ฟังทุกทุกท่าน มาพบกับอีตาหนุ่มสหกรณ์ ในสาระความรู้ มงคลชีวิตข้อคิดประจำวัน วันนี้ขอฝากข้อคิด เรื่อง ความริษยา ความริษยาเป็นกิเลสอย่างหนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นจากความกลัวว่า ผู้อื่นจะได้ดีเกินตน สูงกว่าตน เด่นกว่าตน จนเป็นเหตุให้จิตใจเศร้าหมองไม่ร่าเริงแจ่มใส มีความทุกข์อยู่ตลอดเวลา ไม่สบายใจ เช่น เห็นผู้อื่นได้ดีมีสุข มีความเจริญด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ เกิดมีใจ ริษยา อยากเป็นอยากมีอย่างเขาบ้าง หรือเห็นเพื่อนร่วมงานประสบความพินาศ ก็เกิดความสบายในใจ โดยคิดว่าตนเองจะได้สืบตำแหน่งของเพื่อนแทน ดังนั้นคนที่มีจิตใจริษยา จึงได้ชื่อว่าเป็นคนมีกรรม ชื่อว่าเป็นผู้ทำลายโลก ที่ใดก็ตาม ถ้ามีคนอิจฉาริษยามากๆ ที่นั่นก็หาความสุขความเจริญได้ยาก ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน คนเราเกิดมาควรจะสร้างบุญกุศลให้มาก ไม่ควรมีอคติ คิดลำเอียงต่อสิ่งนั้นสิ่งนี้ อันจะทำให้เกิดจิตใจเศร้าหมอง เกิดความไม่สบายใจ ไม่ควรดูหมิ่นเรื่องบุญกรรมนำแต่งว่าเป็นเรื่องเหลวไหลไร้สาระ เรื่องบุญกรรมนั้นเป็นสิ่งที่มีจริง ใครทำใครได้ เหมือนการกินอาหาร คนใดกินคนนั้นก็อิ่ม ไม่ควรดูหมิ่นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย ผู้รู้ท่านจึงกล่าวว่า อย่าดูหมิ่นบุญกรรมจำนวนน้อย จะไม่ต้อยตามต้องสนองผล แม้ตุ่มน้ำเปิดหงายรับกับสายชน ย่อมเต็มล้นด้วยอุทกที่ตกลง อันนักปราชญ์สั่งสมบ่มบุญบ่อย ทีละน้อยทำไปไม่ไหลหลง ย่อมเต็มด้วยบุญนั้นเป็นมั่นคง กุศลส่งศพสถานวิมานทอง ถ้าคนเราคิดว่าเกิดมาแล้วสร้างความเจริญแก่โลกไม่ได้ ก็อย่าได้ขัดขวางทำลายเจตนาดีของคนอื่นเลย อันวิสัยของคนริษยานี้ ทุกคนย่อมทราบดีอยู่แล้วว่า ไม่ปรารถนาให้ผู้อื่นได้ดีกว่าตน คิดแต่ลิดรอนล้างผลาญให้ผู้อื่นเกิดความท้อถอยฝ่ายเดียว ฉะนั้นเราจงพยายามทำจิตใจเราให้สะอาดบริสุทธิ์ ยินดีต่อผู้ทำดี แล้วแผ่เมตตาให้เกิดขึ้นกับใจของตนเอง ให้มีความสุข ความเจริญขึ้นซึ่งกันและกัน เมื่อเรามีจิตใจสะอาดบริสุทธิ์ ลดการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันแผ่เมตตาให้กัน เมตตายังโลกาให้มีสุข จงเลิกริษยากันเถิด เพราะความริษยายังโลกาให้พินาศ คนอิจฉาตาร้อนค่อนข้างชั่ว น้ำใจตัวคอยคิดริษยา เห็นใครดีกว่าตนคนบูชา คอยอิจฉาตัดรอนบ่อนทำลาย อิจฉาเขาเราเองไม่เกรงผิด ดูน้ำจิตชั่วนักมักชิบหาย อย่าอิจฉาเขม่นกันในบั้นปลาย จะเสียหายควรรู้ อย่าดูเบา อีตาหนุ่มสหกรณ์นำมาเผยแผ่